สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการพระเครื่อง บางโนเนมสายมั่วทั่วไทย รับประกันพระแท้ส่งฟรี วันนี้ทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเช่นเคยครับ
ตรงหน้าท่านเหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์หกเหลี่ยมพิมพ์ใหญ่ฮะเนื้อทองแดงวัดกลางสวนสร้างนะครับออกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการในปี สองพันห้าร้อยหก โดยใช้รูปแบบคล้ายกับเหรียญของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ที่แจกปีนังนะฮะปี สองพันห้าร้อยหก เหรียญหลวงพ่อทวดวัดกลางสวนเนี่ยจะมีทั้งหมดสองพิมพ์ฮะหนึ่งคือพิมพ์ใหญ่สองเป็นพิมพ์เล็กนะฮะการจัดสร้างและพิธีปลุกเสกเนี่ยใหญ่มากโดยได้อัญเชิญอาจารย์ทิมวัดช้างให้ให้มาร่วมปลุกเสกด้วยและรวมทั้งยังมีเกจิอาจารย์ร่วมสมัยร่วมปลุกเสกเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกฮะแล้วก็หลวงพ่อสายแหวงนะครับวัดกลางสวนหลวงพ่อแจ่มวัดด่านสำโรงฮะก็เนื่องในข่าวหาเงินสมทบทุนสร้างอาคารสถาบันมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโดยในอดีตมีการแพร่ระบาดของโรคเรื้อนซึ่งวิธีการรักษาโรคเรื้อนเนี่ย จากคำแนะนำของนายแพทย์เจมส์วีแมคเคนแพทย์มิชชันนารีชาวอเมริกันที่มารักษาโรคมาลาเรียที่จังหวัดเชียงใหม่โดยทางภาคเหนือนะของประเทศไทยในช่วงเวลาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยได้เข้าเฝ้าถวายคำแนะนำการรักษาโรคเรื้อนกับรัชกาลที่ห้าฮะโดยได้เล่าวิธีการควบคุมของประเทศในแถบยุโรปว่ามีการสร้างสถานกักกันโรคแยกผู้ป่วยโรคเรื้อนจากคนทั่วไปเพื่อไม่ให้ระบาดสู่ชุมชนเพราะสมัยนั้นยังไม่มียารักษาโรคเรื้อนต่อมาจึงได้พระราชทานให้จัดสร้างสถานพยาบาลรักษาโรคเรื้อนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่ป้อมปู่เจ้าสมิงพรายอำเภอพระประแดงในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าใช้ชื่อสำนักคนป่วยโรคเรื้อนพระประแดงจนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กรมสาธารณสุขได้เปลี่ยนเป็นกระทรวงสาธารณสุขได้สานต่อนโยบายรักษาโรคเรื้อนได้ออกพระราชบัญญัติโรคเรื้อนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เพื่อบังคับใช้กับผู้ป่วยโรคเรื้อนแยกผู้ป่วยไว้ในสถานที่พยาบาลตามแนวทางของยุโรปเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพราะตอนนั้นยังไม่มียารักษาโรคที่ทันสมัยแต่ก็ได้มีการใช้น้ำมันกระเบาฉีดเข้ากล้ามเนื้อรักษาทุกสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นยาที่ดีที่สุดในยุคนั้นการปรับโครงสร้างเพื่อเป็นกระทรวงสาธารณสุขส่งผลให้สำนักคนป่วยโรคเรื้อนพระประแดงถูกโอนจากสภากาชาดไทยไปอยู่ภายใต้กองควบคุมโรคเรื้อนกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลโรคเรื้อนพระประแดงและต่อมาถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชประชาสมาสัยในรัชกาลที่เก้าพระองค์ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ ทรงมีพระราชดำริถึงงานโรคเรื้อนกับนายแพทย์ที่เกี่ยวข้องในกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นฮะเพื่อรับกระแสรับสั่งให้กระทรวงเร่งจัดหาจัดการกับปัญหาโรคเรื้อนโดยขอให้ใช้เวลาในการรักษาให้เร็วขึ้นพระองค์จึงจึงคิดถึงวิธีแก้ไขปัญหาโดยการเร่งสร้างบุคลากรเพื่อออกไปค้นหาผู้ป่วยมารักษาโดยพระราชทานทรัพย์จากทุนอนันทมหิดลเป็นทุนเริ่มแรกในคราวนั้นก็พระราชทานให้ให้กรมอนามัยนำไปจัดสร้างอาคารสี่หลังในบริเวณสถานพยาบาลโรคเรื้อนที่ป้อมปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับค้นคว้าวิจัยโรคเรื้อนและฝึกอบรมแพทย์จวบจนมาถึงปัจจุบันต่อไปเรามาดูวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับซึ่ง รายได้เนี่ยบางส่วนได้สมทบกับมูลนิธิตามที่เกริ่นนำมานะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็บำรุงพระพุทธศาสนาและบวรวัตถุของวัด วัดกลางสวนนะโดยมีหลวงพ่อแสวงนะทำเป็นเจ้าวาดวัดกลางสวนในยุคนั้นนะต่อไปเรามาดูจุดซื้อจุดขายลำดับที่หนึ่งกันครับเราเริ่มต้นที่พื้นผิวเหรียญกันนะครับในทุกคอนเทนต์ที่ผมสร้างเนี่ยก็ตามความรู้แล้วครับเราดูพื้นผิวเหรียญนะซึ่งหรือโลหะในยุคนั้นนะครับจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของเหรียญนะฮะว่าจะเป็นเหรียญที่แท้หรือไม่แท้อย่างไรได้เลยนะครับพื้นผิวเหรียญเนี่ยที่เห็นเนี่ยส่วน เฉพาะเหรียญเนี่ยจะมีพื้นผิวตึงนะครับแต่ไม่ได้เรียบก็เป็นโลหะในยุคนั้นนะครับการนำขึ้นมาแล้วก็มารีดแผ่นออกมาก่อนตัดออกมาก่อนแล้วครับเข้า สู่กระบวนการปั๊มเหรียญออกมาเนี่ยปั๊มก็จะกระแทกด้วยแรงนะทำให้พื้นผิวเนี่ยดูเรียบนะแต่โลหะเนี่ยไม่ไม่ได้เรียบนะผิวก็จะเป็นอย่างที่ภาพประกอบนะครับให้สังเกตดูครับพื้นผิวจะไม่เรียบนะครับรวมทั้งพื้นผิวเนี่ยจะเป็นอ่าเขาเรียกเส้นเสี้ยนนะครับซึ่งเกิดจากการกระแทกของของแบบบล็อกนะครับจะทำให้เป็นอ่าลักษณะบ่งชี้ได้เลยครับว่าพื้นผิวเหรียญที่ถูกกระแทกเนี่ยจะเป็นเส้นรัศมีนะครับเป็นเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งแตกออกตามตามขอบของเหรียญนะครับให้เราสังเกตดูว่าเหรียญรุ่นเนี้ยกรรมวิธีในการสร้างจะเป็นลักษณะนี้ครับจากนั้นเรามาดูจุดซื้อจุดซื้อจุดขายลำดับที่สองกันครับจุดนี้จะเป็นจุดห่วงหูเหรียญนะครับซึ่งเราจะดูที่หูเหรียญนะฮะเพราะเนื่องจากเป็นพระที่ใช้ปั๊มแรงแทกแรงกดลงไปเนี่ยทำให้ ตรงส่วนที่เป็นหูเหรียญเนี่ยด้านหลังจะปิ้นขึ้นนะในรูปภาพประกอบได้เลยฮะเราจะเห็นได้ชัดเจนนะว่าการการปิ้นขึ้นของเนื้อโลหะจากแรงกระแทกเนี่ยทำให้ยกตัวสูงขึ้นเป็นขอบได้เห็นชัดเจนเลยครับเราจดจำลักษณะนี้ไว้ฮะซึ่งเหรียญทุกเหรียญนะจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยฮะเพราะแรงกระแทกในยุคนั้นเนี่ยปั๊มลงไปเนี่ยเพราะเนื้อโลหะเนี่ยก็โดนได้รับแรงกระแทกฮะก็จะส่งผลให้เห็นเป็นลักษณะนี้หมดเลยฮะเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะหนาแรงกระแทกใช้เยอะมากเลยเราจะสังเกตได้ฮะลำดับต่อไปเป็นจุดซื้อจุดขายลำดับที่สามฮะเราดูขอบตัดเหรียญเป็นเป็นหลักนะครับก็ ลักษณะเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะหนาการตัดด้วยกำลังซึ่งกดกระแทกลงไปอย่างแรงเนี่ยทำให้ตัดครั้งเดียวนะฮะตัดขาดเลยทีเดียวฮะเต็มใบลักษณะอย่างเนี้ยก็จะเป็นคล้ายกันกับเหรียญปีสองพันห้าร้อยห้านะฮะที่ออกวัดช้างให้ครับรอยตัดเนี่ยจะเป็นรอยตัดหยาบคล้ายๆกันเลยนะครับลักษณะก็เป็นการตัดหนเดียวให้ขาดเราต้องเขาเรียกว่าต้องจดจำรอยตัดจดจำให้ขึ้นใจให้เห็นเหรียญที่แบบนี้ที่ไหนก็จะชี้ได้เลยครับว่าเป็นเหรียญซึ่งเป็นเหรียญแท้ๆนะครับเป็นเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญที่ดีนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ก็ดีด้วยรวมทั้งได้หลวงปู่ทิมวัดช้างให้เสกให้เรียกว่าพิธีดีฮะการจัดสร้างดีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างดีฮะเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและส่วนหนึ่งก็สมทบกับมูลนิธิฮะก็ถือได้ว่าฮะเป็นการช่วยเหลือสังคมในยุคนั้นนะของทางวัดกลางสวนนะซึ่งเราควรจะนำมาเผยแพร่ต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ